พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีซาดแต่บ่นับโคตรเสื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไส้บ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาคอใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอม่อนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าเบิ่งไส้ให้เบิ่งที่ขน เบิ่งคนให้เบิ่งที่หาง เบิ่งนางให้เบิ่งที่ก้น เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่บ้านโน่นปากเข็งนะครับอำเภอหนองพอกจังหวัด ร้อยเอ็ดเท่านี้แหละครับผมก็ถือว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งควายที่พี่น้องกำลังมองหาว่าหนาพัฒนาต่อบอแต่ละโตนี่ถือว่าเด็ดๆงามๆทั้งนั้นเลยบ่มีโรคโอโมแอทแทกรับรองบ่มีอยู่นี่ปราศจากเลยพี่น้องรับรองไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันน้องบีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องบีวันนี้มีจักรายการครับเนี่ย
มื้อนี้มีอยู่5รายการจ้า
มีอยู่หารายการ
ค่ะ
ว้ารายการที่จับอยู่นี่แหมครับเป็นตัวผู้หรือตัวเมียมันคืองามแม่งแต่ขอรายละเอียดเบิ่งกันนะ
เป็นตัวผู้จ้า ไอเป็นลูกชายเพชรลำโขงจ้า
ลูกไส้เพชรลำโขง
จ้าอายุ15เดือนค่ะ
ครับสูง
ค่ะ สูง143จ้า
143 ป๊าดโถพี่น้อง
แม่นค่ะ
อายุ15เดือนสูง143เป็นลูกไส้ของเพชรลำโขง
ค่ะ ค่ะ
เอาแสดงว่าเป็นตัวผู้ตัวสำคัญว่าลูกไส้นี่
แม่นจ้าตัวผู้พ่อพันธุ์ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมโอ้ตัวนี้หน้าสวยเขาใหญ่เขากลางดีดีเนาะ
ค่ะเขายังกลมๆอยู่ได้จ้าพ่อเลี้ยงจ้า
ตาเราก็งามไหม
แม่นค่ะ
ใบหูใหญ่ดีดีพี่น้องพูดอ่ะโอ้ยน่ารับขนาดเลยพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ขันเป็นนั่นก็ถือว่าเป็นไส้งามเลยดิพี่น้องขันเป็นคนนี่แต่ว่าขันควายก็ถือว่าเข้าสนามประกวดได้สบายควายตัวนี้
ค่ะ ค่ะเข้าประกวดได้ค่ะตัวนี้
ครับ ความสูงก็ถือว่ามาตรฐานมากพี่น้องครับผม
แม่นค่ะ
15เดือนสูง143นี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเพิ่นเกิดจากแม่สูง150เด้อจ้า
เกิดจากแม่สูง 150 บัดครับบัดที่นี่เฮาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาหลายปานไหนนี่
แม่นค่ะ ตัวนี้น้องบีเปิดแบงไว้57,000ค่ะ
เปิดไว้57เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมบัดที่นี่ขอเบอร์ช่องทางการติดต่อครับ
ค่ะ 098-226-1413 จ้า
ครับ ครับผมอันนี้ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้บ่ได้รับแต่ย่ามนอนรับพี่น้องสนใจโทรมาคุยกันมาสอบถามหรือจะมาชมตัวจริงก็ได้อยู่บ้านโน่นปลาเข็ง
ค่ะ ค่ะ
เลยบ้านโน่นปลาโดขึ้นมาหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้ออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้แหละครับผมบัดที่นี่สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งรายละเอียดของควายผูน้อยตัวนี้คักๆพี่น้องครับผมความยาวเราได้พี่น้องครับผมเบิ่งดูพุ่นอ่ะช่วงลำโตเราเนื้อหนังมังสาได้พี่น้องครับผมอันนี้เขาเรียกว่าพี่น้องครับผมจะว่าจังสันจังสี่เด้อนี่พี่น้องครับผมปกติขันขวัญตกสวงมันจะอยู่นี่อันนี้พี่น้องครับผมขวัญหาบเงินหาบทอง
ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากดึงเข้ามาโอ้ยสวยครับผมถ้าขวัญครบหมดทุกอย่างควายตัวนี้สิกลายเป็นขวัญดาวเรื่องทันทีเลยพี่น้องครับผมเนาะครับผมบัดที่นี่แข้งขาเด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะ
ค่ะ
ขาจังไหนมันใหญ่แห้งแท้
ขาใหญ่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอาเบิ้งขาเราสิให้เบิ้งท้ายพร้อมเลยพี่น้องครับผมจังหวะมาพอดี เงาหางไหมป๊าดบ่มีหมองฟิว สีดอกเหล้านี่แหละเขาว่าสีที่คนกำลังนิยม เป็นควายที่หายากเขาว่า สีดอกเหล้าเขาออกงามหำเสมอคำว่าหำเสมอคือไข่ร่อนเสมอ ขันไข่ร่อนเสมอควายเขาว่าหนึ่งก็คือว่าสิให้ลูกดีให้ลูกแพรนะครับทรงลูกดีนะครับสิคือพอประมาณนั้นพี่น้องครับผมกันควายแบบนี้ เนื้อหนังมังสาหางกะลำได้นะครับผมแข้งขาลำคิงขาใหญ่ไหลหนากว้างเล็บกะลาตาสวยตางามควายตัวนี้บ่มีฟิวบ่มีตำหนิเลย
ค่ะ
บรรทัดหลังก็สวยเนาะน้องบี
ค่ะสมูทดีทุกอย่างเลยจ้าควายตัว้นี้
โอ ครับผมสมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผมเปิดไว้57 สนใจให้มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อขันมาเห็นตัวแท้รับรองวันนี้บ่ออกน้องบี
ค่ะ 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 แม่นจ้าหนีบ่ออกค่ะ
เนาะ โอ้ยงามอีดีเด้อพี่น้องบ่แม่นพอเลี้ยงผู้เม่งปากเป็น
<laughs> ค่ะ แต่หนูไปคอกเพิ่นหนูก็บ่หนีบ่ออกคือกันจ้า
<laughs> วนอยู่หันละวันนี้
ค่ะ อยากได้มาฝาก FC มันงามจ้า
โอ้ยซ้ำป่าติดแหแล้วพี่น้องเราไปพอกกันเลยเอาสรุปรายละเอียดตัวนี้เป็นลูกไส้ของเพชรลำโขง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสูง143บวกลบ
แม่นค่ะ
อายุได้15เดือน
ค่ะ
อ๋อควายได้ปีห้า
เอกสารมีครบค่ะ
ควายได้15เดือนแล้วที่นี่ลูกไส้เพชรลำโขง ความสูงสูง143เลย
แม่นค่ะ
โอ้ยสะอ่อนลำชิงเนื้อหนังมังสามาครบเลยเปิดไว้57วันตี
ค่ะ
อ๋อพี่น้องครับผมโทษก่อนให้ก่อนได้ก่อนส่งฟรีจากกิโล
ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าจ้า
ส่งฟรีทั่วประเทศพี่น้องโอ้ยอยากอายเรียบเลียงย่ำเกี่ยวเข่าถ้าเถื่อภาคใต้มาเอาไปพี่น้องเล่าสีเหลืออีหยังนี่เปิดได้57นี่เนาะเอาเก่าโทรมาคุยกันมาสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อควายงามๆแบบนี้ครับผมโดนๆจังพ่อเทื่อนึงเอาครับผมฝากไว้ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับผมมาเบิ่งรายการที่2พี่น้องอุ้ยตัวนี้สะออนเขา หน้าเนื้อหนังมังสา คันเป็นเด็กเนี่ยสิเป็นเด็กน้อยบักชนิดที่ว่าเป็นเด็กที่สมบูรณ์มากเลยเด้อเนาะเนื้อหนังมังสานี่เขาว่าเด็กสุดลวดคือเด็กที่สมบูรณ์แบบเดียวกันเลยพี่น้องครับผมเนื้อหนังมังสาแขนอันตันเลยตัวเนี่ยเอาแล้วเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ค่ะ เป็นลูกเจ้าไม้จ้า
ลูกเจ้าไม้
ค่ะ
อายุได้จักเดือน
อายุ 14 เดือนจ้า
ลูกเจ้าไม้อายุ14เดือนสูงหลายปานใดบัดนี้
ค่ะสูง 136จ้า
14เดือนสูง136พุ่นติ
แม่นค่ะ
ว้าโต14เดือนสูง136ลูกเจ้าไม้พี่น้องเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เปิดไว้39,000ค่ะ
เอาหมดว่าอีกละ เอาคือว่าถือแต่บัด
ค่ะ
<laughs> โอ้ยลูกไส้เจ้าไม้เนื้อหนังมังสาดีดีพี่น้องเปิด36พอเลี้ยงผู้เม่งหยุดไปพักหนึ่งไปบ่เป็นเพราะว่าเราเปิดถือก็ถือว่าคุ้มพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
กับเปิดว่าพี่น้องผู้ใดได้ยินได้ฟังเด้อพี่น้องเด้อหน้าพัฒนาต่อเอาเป็นไปแก้ปัญหาเรื่องทับบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อจับสัตว์ยากจังเสียนะครับผมตัวนี้เสื้อสายดี
ค่ะ
หน้ารอเลยเด้นี่
ค่ะ
พูดอ่ะโอ้ลูกไส้เจ้าไม้14เดือนสูง136พี่น้อง
ค่ะ
อัตลักษณ์ชัดเจนมากบักเผาเล่าไหม
ค่ะ
โอ้สะอ่อนให้เบิ่งพร้อมกันเลยกับขา
ค่ะ ขากะใหญ่ค่ะ
เล็บ ครับตัวนี้กำไรคาดหน้าคาดหลังเลยเด้อพี่น้องเด้อ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมแม่งกระบี่จับตาตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งนะครับผมเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไรคาดขาหน้าหลังตัวนี้ได้เลยพี่น้องครับผมโอ้เป็นควายที่ตามสูตรเลยพี่น้องตามสูตรตามมงคลเลยได้เนี่ยความยาวได้สันหลังปลาบูได้กระดูกซี่โครงจับสูงลึงห้างทองอยู่ประมาณ2 นิ้วตรงเป๊ะเลยเอาไปเข้าสนามประกวดก็ได้ต้นน้องบีนี่ไหม
ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอ้ สวยงามมากสวยงามมากตัวนี้เอาเบิ้งด้านท้ายเบิ้งกันนะโอ้ยพี่น้องครับผมแขนอันตันวันมัมห่อ10
ค่ะ
บาทโอ้ยถ่ายไหมงามไม่ดีเลยพูดอ่ะ
ค่ะ ถ่ายกับถ่ายบักนาวตัดได้ค่ะ
โอ
smooth ดี้ค่ะควายตัวนี้
เต็มดีเนาะ
ค่ะเต็มดีจ้ะ
พูดอ่ะ โอ้ยพี่น้องครับผม พึ่งผายดีขนาดเลยไทยไข่ร่อนเสมอ
ค่ะ
ออกแขกๆจักน้อยแบบนี้แล้วคนกำลังหานี่เบิ้งขาเบิ้งดูพูดอ่ะ ขาใหญ่อีหลีพี่น้องครับผมได้สัดได้ส่วน อันนี้ถือว่าเป็นเด็กน้อยพี่น้องบางเทื่อกับว่าท่านได้ จับกับว่าท่านได้หูจักความบันไดดอกว่าท่านได้ฝึกบันได
ค่ะ เพิ่นห่วงหมู่นำจ้ะ
ครับ ซ้ำจับปูใส่กระด้งละคันเป็นเด็กน้อยเนาะบอกง่ายๆโลดแต่ว่าตัวนี้พี่น้องครับผมความงามได้เมื่อเลยควายตัวนี้ครับเสื้อสายดีเด้อพี่น้องเด้อลูกเจ้าไม้อายุ14
ค่ะ
เดือน เป็นควายผูน้อยนะครับผมความงามบ่มีหม่องตำนี้รับประกันหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศพร้อม
ค่ะ
<laughs> คักมองว่าทั่วประเทศแต่ก่อนนี่พอเรียกผู้เม่งไปทายบางมองเขาจะว่าทั่วภาคอีสานอันนี้เราทั่วประเทศไหมพี่น้องครับผม
ค่ะ
บ่เหลืออีหยังเลยเด้นี่
ค่ะบ่เหลือหยังดอกค่ะ แต่ว่าอยากแบ่งปันให้เกษตรกรไปเลี้ยงนำกันจ้า
ครับก็ถือว่าแบ่งปันพี่น้องโอ้ขอบคุณเราหลายๆก็สั่น
ค่ะ ควายตัวนี้แม่เพิ่นก็สูงอยู่เด้อค่ะ แม่เพิ่นสูง149ค่ะ
แม่สูง 149เป็นควายผูน้อยเด้อพี่น้องเด้อเกิดจากแม่สูง149นะครับผมอายุได้14
แม่นค่ะ ค่ะ
เดือนเป็นลูกเจ้าไม้เอกสารครบนะครับผมหัวใหญ่ปากใหญ่ตัวนี้นะครับมาเอิกใหญ่ขาใหญ่เล็บใหญ่มีด
ค่ะ ค่ะ เล็บนี่เล็บบ่ได้แต่งเลยจ้าเล็บเพิ่นมนดีดีเล็บธรรมชาติเลยค่ะ
ครับมีแต่แนวใหญ่ๆควายน้อยตัวนี้โอ้ได้สัดได้ส่วนดีขนาดเลยก็ฝากพี่ฝากน้องเขาเด้อผู้ใดกำลังมองหาควายงามๆนะครับผมเสื้อสายดีๆตัวผู้รอๆเก่งๆแบบนี้ครับผมก็ฝากไว้นะครับผมเอาสรุปรายละเอียดพี่น้องตัวนี้เป็นลูกเจ้าไม้ลูกไส้เจ้าไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอายุได้14 เดือน
ค่ะ
สูง130เท่าไรก่อน
36 จ้ะ
สูง 136ครับผมเปิดไว้เท่าไรก่อน
ค่ะ เปิดไว้39จ้ะ
<laughs> สูง136เปิดไว้39 เกินความสูงไปอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องครับผมโอ้ยสะอ่อนนะครับผมอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวแท้ๆพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
เนาะขันเห็นตัวแท้ๆสองรายการที่ท่านไปเมื่อกี้นี่พี่น้องว่าเบาซื้อซะขี่ยอดใส่ส่งพุ่นละความงามนี่อยากได้แห้งอยากได้แห้งเอากับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้แต่ละตัว มันคล้ายๆกันหมดทุกตัวเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมออกสีเหล้าสีดอกเหล้าหมดทุกตัวอันนี้เป็นควายผู้หรือควายตัวเมียเนี่ย
เป็นตัวผู้จ้า
อันนี้ก็เป็นตัวผู้กัน
แม่นค่ะ
เอาเมื่อกี้นี่กับผู้สามผู้เลยตัวเนี่ย
แม่นค่ะ
มาที่นี่เราเป็นลูกผู้ใดนี่ครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกชายช้างอุดรจ้า
ลูกไส้สร้างอุดร
ค่ะ
อายุ
อายุ1 ปีพอดีจ้า
โอ้อายุ12 เดือนพี่น้องครับผมลูกไส้สร้างอุดรกำลังห่วงหาหมูสูงหลายปานใดนี่
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ สูง136จ้า
สูง136ป้าคือยาวครับเนาะค่อยหน่อยตัวนี้ยาวพี่น้องครับผม
ยาวค่ะ
สูง136พี่น้องอายุได้12 เดือนโอ้สะอ่อนหางเนาะหางกับลำชิงเล่าความยาวควายตัวนี้ได้ครับหางกะลามเล็บก็ดีได้น้องบีเนาะ
ค่ะ ค่ะ เล็บดีจ้ะ
อ๋อเป็นควายผูหน่อยคือกันลูกสร้างอุดรวสันพี่น้องครับผมเขาเปิดหลายปานใดนี่
ตัวนี้เปิดไว้37,000จ้ะ
37,000เอาถือกระมูได้ตัวเนี่ยในบรรดามาน้ำกันนี่พี่น้อง37
ค่ะ ค่ะ
38 39โอ้ยบัดที่นี่ผู้ใดโทษก่อนใดก่อนหรือสิเมาไปเลยก็ได้เด้พี่น้อง
ค่ะ
ผู้น้อย3ตัวนี่ออกมา3ตัวไม่แต่ตัวรอๆ
ค่ะ
โอ้ ใส่เลยเนื้อหนังมังสาตัวนี้สิได้ขาเนาะ
แม่นค่ะได้สูงขาจ้าลำโตกะยาวค่ะ
ครับได้ขากับลำโตพี่น้องครับผมช่วงโตนี่กับขาออกเง่าๆคิดว่าน่าจะขันฮอด
ค่ะ
2-3 ปีนี่อู้160กว่า70นี่บ่ธรรมดาได้นี่เนาะไปเห็นแน่นอน
ค่ะ
ขนาดปีเดียวได้พี่น้องนี่ครับผม12 เดือนสูง136เลยได้นี่บ่ธรรมดาได้ควายน้อยตัวนี้ก็เลยถือว่าเก่ง มากเกินโตแล้วน้องบีนี่เนาะเปิดไป37วันนี้ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
เกิดจากแม่สูงหลายปานใดหูจักบ่
สูง149จ้า
โอ้ขนาดแม่เราสูง149พุ่นนะ
ค่ะควายคอกนี่น้องบีไปยกมานำกันเบิดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะจะมีแต่แม่ใส่ใหญ่ๆเลยจ้า
ครับหูจักที่มาที่ไปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
ครับผมควายจากน้องบีส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็หูจักที่มาที่ไปรับรองว่าบ่เป็นโรคแอตแทกอย่างแน่นอนพี่น้องครับผมว่ารับประกันเลยนะครับผมควายงามๆจังสิอยากให้พี่ให้น้องเฮามาไปพัฒนาต่อความงามสูสีกันหน้าตาคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ลำคิงสีผิวคือกันความสูงใกล้เคียงกันอายุก็ใกล้เคียงกันเอาสรุปรายละเอียดตัวนี้เป็นลูกไส้ของสร้างอุดรนะครับกับความสูง
ค่ะ
136 อายุเพิ่งได้12 เดือนเปิดไว้37วันนี้ครับ
แม่นค่ะ
ครับผมเปิดไว้ 37,000 ผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายการถือว่าอันนี้สีบ่คือหมู เป็นหยังวัดดีอันนี้คือแม่ม่านพี่น้องเมื่อกี้มีแต่ตัวผู้วันนี้แม่ม่าน
ค่ะ
ว่าแล้วสูงปานไหนนี่คือสูงแห้งแท้น้องบีนี่
สูง 146จ้า
สูง 146อ๋อพี่น้องสูง146ควายแม่ม่านได้จักเดือนท้องได้จักเดือน
ค่ะ ค่ะ ท้องได้7 เดือนจ้า
ท้อง7 เดือนท้องกับผู้ใด
ท้องกับโก้เมืองเพชรจ้า
ท้องกับโก้เมืองเพชรได้7 เดือนป๊าดสูง146เปิดไว้หลายปานไหนก่อนครับนี่
ค่ะ จ้าน้องบีเปิดไว้43จ้า
เปิดไว้43 เอาผมว่าเป็นแต่สร้างเถอะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ 43,000 ค่ะ
<laughs> เปิดไว้ 43,000มาสั่นว่า
ค่ะ
โอ้มันสิเหลืออีกอย่างละบัดนี้ส่งฟรีทั่วประเทศอีก 43,000อีหลีเนี่ย
ค่ะ
แหมพร้อมกับลูกอยู่ในท้องได้ 7 เดือน
แม่นค่ะตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
ตรวจท้องให้เรียบร้อยพร้อมโอ้ยลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาทใหญ่เลยพุ่นนะผมสวยงามมากเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้พี่น้องครับผมควายตัวนี้ได้สูงเราขาดแตะน้ำเลี้ยงน้อยเดียวเท่านั้นตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เนาะหัดอ้วนมากแห้งสิป้าแห้งสิใหญ่แห้งได้ควายแบบนี้พี่น้อง เอาได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้า
อันนี้ตัวที่2สิไปเนาะ
แม่นค่ะตัวที่สองสิไปค่ะ
อ๋อ พึ่งลูกตัวที่2เอาความสูงก็ยังสามารถไปต่อได้ต้น
ค่ะไป
150มีโอกาส
ค่ะ
เนาะคันว่าจังสัน โอ้เราเป็นควายสายใดแม่นี่
สายชลบุรีจ้า
อ๋อควายสายชลบุรี
ค่ะ
โอ้ควายสายชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งลักษณะท่าทางนะครับผมส่วนมากคันควายสายชลบุรีส่วนมากก็สิเรื่องโครงสร้าง
แม่นค่ะได้โครงสร้างจ้า
นะครับผมสีใหญ่ สีใหญ่สีสูงสียาว โอ้ได้หมดเลยพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาครบแล้วเบิ่งเอิกบักพร้าวโลลงไปหาเล็บให้พี่น้องพิจารณาเอาลวดนี่ครับผม โอ้ถือกปานน้ำพี่น้องครับผมตัวนี้ถือกแข้งอีหลีใส่คำว่าถือกแข้งอีหลีเราอยากแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาเกษตรกรที่คิดว่าอยากเอาไปเลี้ยงเราได้ผลผลิตเลยนั่นแหละบอกง่ายๆรออีก 2-3 เดือนได้กินน่อง
แม่นค่ะ
ได้เห็นเลยว่าลูกออกมาสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียต้องเอาตัวนี้ไป นะครับเปิดไว้40เท่าไรก่อน
ค่ะ 43จ้า
43พี่น้องโอ้คักขนาดเลยเอาบัดที่นี่ดึงไปให้พี่น้องเขาเบิ่งทางข้างบัดเนี่ยครับผมเบิ่งลำคิงเบิ่งกันนะ เอาครับผมมาเบื้องด้านข้างควายสายชลบุรีพี่น้องครับผมโอ้ก็แพ้บ่แพ้อึ้งเผาคือกันละเว้ยพี่น้องครับผมเป็นควายสายอ่างคือกันละเนี่ยโอ้ยสำอึ้งแม่ไข่คือกันละท้องได้7 เดือนพุ่นเนาะครับผมท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิซื้อไปกินน้องผู้ใดสิเอาไปกินน้องไปพัฒนาต่อนี่นะครับบ่ต้องไปรุ่นว่าสิติดหรือบ่ติดให้ไปรุ่นรถว่าเอาไปแล้วว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเท่านั้นควายแม่นี่สูง146เบิ่งลำคิงแล้วดูพุ่นอ่ะโอ้ยครับผม ถือว่าเป็นควายอ่างอีกตัวหนึ่งล่ะพี่น้องครับผมเอาเห็นอ่างเห็นคางแล้วบัดที่นี่สิให้เบิ่งด้านท้ายจักหน่อยเบิ่งกันนะพอเดี๋ยวผู้เบ่งสอนหางว่าเป็นหยังดอก ซ้ำกันกับหาววางจุฬา หางเงาแท้โอ้ยพี่น้องครับผมถือว่าได้สัตว์ได้ส่วนดีคือกันพุ่นอ่ะโอ้พี่น้องครับผมหางกะลามเด้อพี่น้องเด้อควายสายชลบุรีกันนะพัฒนาต่ออยู่นะบัดที่นี่ควายสายชลบุรีเนี่ยมันเป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืดบัดนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องครับผมกันอาบน้ำจืดน้ำมันเท่านี่ล่ะพี่น้องครับผมเอาเลี้ยงผู้เม่งกับทำทาบ่อยหัวไปนะครับผมเบิ้งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ต้องซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าได้พี่น้องนี่ได้ความงามได้ของดีราคาถูกแน่นอนครับเพราะว่าแล้วก็ควาย
ค่ะ
รับรองว่า รับประกันตามนี้เลย
แม่นค่ะรับประกันตำหนิรับประกันทองให้จ้า
ครับ ครับรับประกันตามนี้ทุกรายการ
ค่ะ ใบหลอดเอกสารครบจ้า
ครับเอกสารครบ
ค่ะ
สรุปรายละเอียดพี่น้องควายตัวนี้เป็นควายสายชลบุรีนะครับผมท้องแล้วได้7 เดือนท้องกับโก้เมืองเพชร
ค่ะ
ครับผมท้องกับควายดอนผู้ปากเป็นเอินควายเผือกครับผมได้7 เดือนน้องบีเปิดไว้แม่ลูกนะครับผมลูกนี่บ่ได้รับประกันว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเด้ออยู่ในท้องให้ไปรุ่นเอาแต่ว่ารับประกันว่าท้องแน่นอนครับผมเปิดไว้
ค่ะ
43,000 นะครับ
ค่ะ
43,000 ให้พี่น้องโทรมาต่อรองมาคุยกันหรือจะวิดีโอคอลเข้ามาเบิ่งตัวจริงๆก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องเป็นรายการสุดท้ายเบิ่งท่ายืนพี่น้องครับผมควายตัวนี้พอเลี้ยงผู้ไม่เห็นเล่าจูงออกมานึกว่าแม่นมา งามอีหลีท่ายืนท่าหยังนี่โอ้ยสง่าผ่าเผยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งลำชีก่อนควายน้อยตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เป็นตัวผู้จ้า
ควายผู้น้อยทีนี่
ค่ะ
โอ้ยคือเจ้าแท้ เล็บก็งามแหมเล็บดี
ค่ะ
ลำคิงดีไปเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะเอากล้องไปเบิ่งด้านท้ายให้พี่น้องเขาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะควายน้อยตอนนี้ตอนจูงออกมาพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนแล้วเชิดพี่น้องก็เลยอยากเห็นเลยให้เบรกเลยให้เบรกเบิ่งเลยโอ้ยเงาหางกะใหญ่หางกะโอ้ ขนหางเงาหางขนเป็นตั้งแต่กลางหางเป็นฮอดปลายหางเลยควายจักเดือนเนี่ย
ควาย10 เดือนจ้า
10 เดือน
ค่ะ
ป๊าด10 เดือนหางเงาเลยเข้าแล้วพี่น้องควายผู้น้อยตัวนี้ โอ้ขันเราได้กินหัวอาหารเนาะ
ค่ะ
บอกง่ายๆคือหมายถึงว่าโครงสร้างลำคิงเราดีไหมพี่น้องก็เลยให้หยุดเบิ่งก่อนให้พี่น้องเบิ่งทางข้าง
ค่ะยาวดีพร้อมเด้อจ้า
โอ้ยาวยาวแท้เลยความยาวนี่ได้กันเป็นลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
เป็นลูกเงินดีจ้า
ลูกเจ้าเงินดี
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมลูกเจ้าเงินดีเป็นควายผู้น้อย โอ้ลำคิงดีขนาดเลยเปิดไว้หลายปานใดเหรอ
ค่ะ เปิดไว้23,000จ้า
เอ้า แม่นอยู่ติ
แม่นค่ะ
โอ้ย23,000เป็นจังไดพี่น้องได้ยินได้ฟังน้ำกันเราเป็นจังไดเป็นตาโอ้ยเป็นตาสบอยเนาะ <laughs> เป็นตาอยากอายเล็บเลี้ยงย่ำเกี่ยวข่าวเข่าให้พี่น้องเปิดไว้ 23,000แม่มันนี่
ค่ะ
เอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนใดก่อนเลยพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปิดชิปให้เลยนี่พี่น้องครับผมละว่าแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่บ่ได้ของ EP เมื่อกี้นี่มื้อนี้มีให้เรียกตัวผู้4โตเลย
ค่ะ
นะครับผมถือว่ามีแต่ที่เด็ดตัวนี้ถึกที่สุดนะครับผมตัวนี้ถึกที่สุดปิดท้ายรายการละว่าเฮ็ดเป็นของแถมเป็นของโปรโมชั่นโทรก่อนได้ก่อนพี่น้องผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนพอเลี้ยงพวกเม่งลงชิปตอนตี 5พี่น้องเตรียมตี 2โทรมาถือแล้วเด้อนี่โทรมาถามไอ้รถเนี่ยครับผมตัวเนี่ยคักขนาดเลยเอาบัดที่นี่มาเบิ่งทางหน้าเบิ่งกันหน้าบัดนี้เห็นทั้งคิงทั้งข้างเห็นได้หมดแล้วบัดนี้เหลือทางหน้าบัดนี้
ค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งกันนะป๊าดดอกเขาแม่ควายน้อยอายุ10 เดือนเขาจังไดมันคือคักคือแน่แต่พี่น้องครับผม โอ้ยเขาใหญ่คักขนาดเลย
ค่ะเขากลางดีเขาใหญ่ดีจ้ะ
โอ้ ยตากะงามเด้น้องบี
ค่ะ
เนาะ โอ้ยเด็กน้อยพี่น้องครับผมคือจังเข้าจับปูใส่กระดงนี่แหละเที่ยวต่อไปหาตะมูแต่ว่าตัวนี้พี่น้องครับผมหนาแล้วยาวดีไหม
ค่ะ
หนากับลำคิงเนาะ
ค่ะหัวกระโหนกดีค่ะ
เขา หัว ลำคิงดีข้อหนา
ค่ะ
เกิดจากแม่สูงหลายปานใดหูบ่
แม่สูง147จ้า
เกิดจากแม่สูง147พี่น้องครับผมขันควายผูน้อยพี่น้องบ่ต้องสืบดอกรับรองว่าใหญ่เกินโตแน่นอนนี่ล่ะเขาว่าเห็นหลังอยากเห็นหน้าเห็นหน้าเราบ่ต้องได้หงายหลังพี่น้องถือว่ามาเต็มหมดเลยควายน้อยตัวนี้เก่งเก่งตั้งแต่ได้ฟังว่าเปิดไว้23นี่แม่น้องบี <laughs> โอ้ถือปานน้ำพี่น้องครับผมซ้ำมุดน้ำตำตอมื้อนี้ถือว่าที่เด็ดเลยก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผมควายตัวนี้เป็นลูกเจ้าเงินดีเป็นควายผูน้อยสูง126อายุได้10
ค่ะ ค่ะ
เดือนเปิดไว้23ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองมาคุยกันเอาครับผมอ่ะโอเคครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ข้าวที่แล้วนะครับของน้องบีนี่ ควายเราเอามาเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องถือกหลายแล้วก็งามหลายบ่คู่กันพี่น้องมื้อนี้ได้เอามาใหม่เราถือกปลาน้ำมื้อนี้ก็เลยมีแต่โตงามๆรับประกันตำหนิทุกรายการพร้อมมื้อนี้น้องบีเราสิขอบคุณ FC ที่มาอุดหนุนกันนะครับผมเอาน้องบีครับผมมีหยังสิฝากครับ
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณชุดที่แล้วด้วยจ้า
ครับ
ค่ะชุดที่แล้วนี่ตัวที่หนึ่งไปอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดน้องบีฝากขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับผม
ค่ะตัวที่สองนี่ไปอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาค่ะ
ครับ
น้องบีก็ฝากขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆคือกันค่ะค่ะตัวที่สามไปอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเป็นพ่อพันธุ์โตเก่าเจริญล่ะค่ะเพิ่นเอาไปน้องบีฝากขอบคุณอ้ายซ้ายหลายๆเพิ่นติดตามส่องพ่อเลี้ยงแล้วก็ติดตามน้องบีน้ำจ้า
ครับผม
ค่ะตัวที่สี่นี่ฝากขอบคุณเอื้อยอยู่ทางฮอลแลนด์จ้า
ครับโอ้อยู่ต่างประเทศเลยครับครับ
ค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นติดตามช่องพ่อเลี้ยงแล้วก็ติดตามน้องบีมาตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับ
จะเอาไปส่งอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะเอื้อยเพิ่นติดตามมาจากฮอลแลนด์เพิ่นก็ add เฟซ add ไลน์มาคุยกับน้องบีก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตัวที่5และตัวที่6นี่ไปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะน้องบีกะของน้องบีนี่กะสิมีประกันตำหนิให้ลูกค้ากะสิมีหน้าด่างหางดอกค่ะขาทกขาถอนดูกสุดดูกจมถ้าท้องน้องบีกะสิรับประกันท้องจ้ะ ค่ะ คอกน้องบีนี่บวกลบไม่เกิน 1 เซนค่ะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยค่ะ
ครับผม
ค่ะ คอกน้องบีนี่ก็ FC นี่ก็โทรมาเลยค่ะ โทรมาสอบถาม โทรมาคุยกับน้องบีจ้า เพราะว่าน้องบีนี่เว้าง่าย คันพอขายน้องบีก็ขาย ขายให้ FC เฮาเอาไปพัฒนาต่อยอด
ครับ
แล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องเฮาไปเลี้ยงคือเก่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ คอกน้องบีก็ขอบคุณพ่อเลี้ยง แล้วก็ขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศเฮา น้องบีก็ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับผม
ค่ะ
ครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณน้องบีนะครับ ที่ให้พ่อเลี้ยงภูเม็งดันด้นมาตั้งแต่มื้อเช้านี่พี่น้อง มาฮอดแต่มาฮอด
ค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าไกลเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่างัวควายที่น้องบีเปิดไปให้พี่น้องเฮานะครับผม แต่ละตัวก็ถือว่า โอ้ FC เพิ่นก็ตอบรับ เพิ่นก็โทรมาย่องอยู่ว่าถูกนะครับผมแล้วก็มีแต่ตัวงาม
ค่ะ
ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณแทน FC นะครับผม แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็ยังได้โทรมาอุดหนุนกันเนาะครับผม
แม่นค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งเด้อครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือฝากกดติดตาม ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ แหละพี่น้องครับผม ก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังคือเก่านั่นล่ะ ว่าควายงามเป็นจังใดเนาะ ถืกแบบใดเนาะ ครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม